ถ้าผมไม่เล่นเกมอ่ะผมแค่เอาไปดูหนัง โฟร์ เค ไปดู YouTube โฟร์ เค อะไรประมาณเนี้ยผมจำเป็นที่ต้องใช้การ์ดจอแรงๆไหมคำตอบคือไม่จำเป็น เพราะว่าสุดท้ายแล้วการ์ดมันพวกคำสั่งพวกนี้มันมีอยู่ใน ซี พี ยู อยู่แล้ว เราต้องอธิบายก่อนว่าไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่า playable ก็คือการแสดงผลนึกออกไหม สิ่งที่มันแสดงผลอย่างเช่น แก้วแตกหรือว่าคนพูดวิศวกรอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ถูกประมวลผลจาก พี ซี เลย มันแสดงผลนะครับ มันแสดงผลก็คือ โฟร์ เค เห็นไหมเนี่ย เนี่ย โฟร์ เค เห็นปะ เนี่ย โฟร์ เค ภาพตรงเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยมันแสดงผลคือเรามีหน้าที่ดูอย่างเดียว มันก็เหมือนหนังเหมือนภาพยนตร์ต่างๆนานาคือเราดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว เราไม่สามารถไปบังคับมันได้ แต่ถ้าเราบังคับมันได้อย่างเช่นเกมอ่ะอย่างเช่นเกม Cyberpunk Red Dead พวกเนี้ย โฟร์ เค เนี่ยมันจะต่างกัน เพราะว่าคุณสามารถบังคับมันได้ คุณสามารถหมุนกล้องหมุน อันนี้ผมหมุนแล้วมันไม่หายนะเห็นไหมผมหมุนแล้วภาพไม่หมุนตามสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่า โฟร์ เค อ่ะคอมพิวเตอร์เบาๆอ่ะก็ดูหนังเอ่อดูหนัง โฟร์ เค ได้ เล่นอะไรก็ตามแต่ที่เป็น โฟร์ เค ได้เพราะมันคือการแสดงผล แต่ถ้าไปเล่นเกม โฟร์ เค อันนั้นน่ะมันคือการประมวลผล โอเค